จากแยกประมาณสามสี่ร้อยเมตร
องค์กรสามารถหาคนอื่นมาทดแทนได้แต่
อืม
องค์กรนี้จะไม่สามารถอยู่ได้เลยถ้าประชาชนไม่ให้การสนับสนุนประชาชนไม่ให้การยอมรับ
คำว่าฮีโร่นะ
ครับ
เราก็ต้องมามองว่าเราเราถึงขั้นฮีโร่อย่างอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม ครับ
อ่าบางทีเราก็อาจจะมีคำตำหนิติเตียนอย่างนี้เราก็
ครับ
เราก็ถือว่าเป็นคำชมมากกว่าอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ คุณผู้ชมครับกลับมาอยู่ในรายการกู้ภัยหัวใจแกร่งครับแน่นอนครับช่วงนี้จะเป็นการเปิดเบื้องลึกเบื้องหลังครับทั้งในแง่ของชีวิตการทำงานแล้วก็ชีวิตครอบครัวของพี่ๆที่หลายๆคนเรียกกันว่าฮีโร่นะครับนั่นก็คือพี่ๆนักกู้ภัยแล้วก็นักดับเพลิงนั่นเองครับซึ่งวันนี้อย่างที่รู้กันเรามาอยู่กันที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยปากคลองสานมีหลากหลายเรื่องราวเลยครับที่เราจะมาเปิดเผยให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันครับซึ่งตอนนี้พี่ๆทั้งสองท่านนั่งอยู่กับผมแล้วครับสวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะให้พี่ๆทั้งสองท่านแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ครับผมจ่าสิบตำรวจประวิทย์ไพพันธ์ครับผม
อ่านะครับตำแหน่งอะไรครับตอนนี้
อ๋อพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญชำนาญงานนะครับ
ผมนายอภิราชสุวรรณดาราตำแหน่งเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปฏิบัติการครับ
ต้องขอบคุณพี่ทั้งสองท่านนะครับทั้งพี่อภิราชแล้วก็พี่ประวิทย์ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยสละเวลามาคุยกันในวันนี้นะฮะอย่างแรกเลยเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะรู้รวมไปถึงตัวผมด้วยครับก็อยากจะรู้ด้วยว่าเอ๊ะก่อนที่จะมาทำเป็นนักกู้ภัยนักดับเพลิงกันเนี่ยแต่ละคนครับทำอะไรกันมาก่อนพี่ประวิทย์ครับ
ผมก็เริ่มต้นมาจากเป็นตำรวจนะครับ
ครับ
เมื่อก่อนก็เป็นตำรวจสมัครเป็นตำรวจนะครับแล้วก็ได้มาลงเป็นตำรวจดับเพลิงของกรุงเทพมหานครนี่แหละแต่เมื่อก่อนมันเป็น
ครับ อืม ครับ
กองบังคับการตำรวจดับเพลิงนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะโอนย้ายมาเป็นสำนักป้องกันนะครับ
อืมก็คืออยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านแล้วก็กลายมาเป็นนักดับเพลิงเต็มตัว
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับอ่ะมาทำงานดับเพลิงมากี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่มาเป็นตำรวจก็จะอยู่ในสายงานของดับเพลิงซะมากกว่าแล้วก็
ครับ ครับ
ปีนี้ก็ประมาณยี่สิบสามปีแล้ว
โอ้โหยี่สิบสามปีนี่ถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นเด็กนี่คือโตเป็นวัยรุ่นเลยนะโตเป็นหนุ่มพอดีเลยนะฮะอ่ะและอีกท่านหนึ่งแหละครับพี่อภิราชครับก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
ครับผม ครับผม
ก่อนหน้านี้เป็นช่างครับเป็นช่างนะครับแล้วก็ถ้าทางด้านงานกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยเป็นอาสาสมัครของสภากาชาดไทย
ช่างครับ ครับ
ในส่วนของ Sea Search and Rescue นะครับ
อ่ะคืออะไรครับ Search and Rescue
อ่าเป็นกู้ภัยทางทะเล
กู้ภัยทางทะเล
ของสังกัดของสภากาชาดไทยอยู่แล้วเป็นอาสาสมัครเป็น volunteer
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอาสาสมัครกู้ชีพของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ หนึ่งหกหกเก้า
ครับ
ด้วยนะครับก่อนที่จะมาเป็นดับเพลิงตรงนี้
ครับ อ่า แล้วแล้วมีความคิดยังไง
ครับ
ทำไมถึงผันตัวเองกลายมาเป็นนักดับเพลิงได้
ปกติมีมีความชอบอยู่แล้วทางด้านการบริการทางด้านนี้นะครับพอเราได้มาสอบเมื่อก่อนตอนปีห้าหนึ่งเนี่ยได้สอบมาบรรจุครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ได้ไปอยู่โอนย้ายกลับไปอยู่เทศบาลไปอยู่อบต
ครับ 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 ครับ
แล้วก็สอบกลับมาอีกครั้งที่สำนักป้องกันบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม ทำงานกับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
ถ้านับเรื่องทำงานด้านกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยตั้งแต่ปีห้าหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ประมาณเก้าปีแล้ว
ครับ อ่ะเกือบสิบปีแล้ว ก็ถือว่ายาวนานเหมือนกันนะฮะ แต่ละคนก็ต้องบอกว่าผ่านเรื่องราว เอ่อ หลายเคสมาแล้ว ช่วยเหลือกันมานับไม่ถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือว่าไฟไหม้ต่างๆอาชีพนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะฮะสำหรับมุมมองของคนภายนอกที่มองเข้ามาครับพี่ๆอ๋อคือเป็นอาชีพที่เสี่ยงตายถูกไหมครับแล้วก็ท้าทายด้วยแล้วก็มีอีกหลากหลายอย่างเรื่องของเงินเดือนก็อาจจะไม่ได้สูงเวลาก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวแบบนี้ถือว่าเป็นปัญหาต่อการเอ่อทำงานไหมครับมีไหมฮะมีความท้อใจอะไรในการทำงานด้านนี้บ้างไหมครับพี่ประวิทย์ครับ
ก็ก็ต้องมีบ้างนะครับคนเราก็ต้องมีบ้างอย่างครอบครัวอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เราก็อยากให้ ในชีวิตครอบครัวมันเป็นไปโดยราบรื่นบางทีเราก็ไม่อยากจะไปทะเลาะกับเขาหรอก
ครับ อืม
คนเรานะเขาก็ไม่อยากให้เรามาเสี่ยงขนาดนี้ใช่ไหม
ครับครับ
<laughs> แต่ว่าในเมื่อว่าเรามาอยู่ในจุดนี้แล้ว
อืม
งานในหน้าที่เราก็ต้องทำอย่างเงี้ย
ครับ
ในเมื่อว่าประชาชนเดือดร้อนเราก็ต้องช่วยอย่างเงี้ยบางทีอาจจะเป็นเคสใหญ่ๆอย่างเงี้ยอันตรายแต่ว่าเมื่อได้
อืม อืม ครับ
มันเป็นหน้าที่เราก็ต้องทำอย่างเงี้ยครับ
ครับ แล้วแบบนี้มีวิธีการอธิบายทำความเข้าใจกับครอบครัวยังไงบ้างครับ
อ่าก็มีบางบางบางครั้งเขาก็มีการตำหนิเราว่าทำไมต้องมาเสี่ยงขนาดนี้อะไรมาอย่างนี้แต่ว่า
อืม ครับ
เราก็บอกเขาว่างานเรามันเป็นงานงานช่วยคนและได้บุญอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับก็ในเมื่อว่าเราช่วยเขาเยอะเราก็ต้องได้บุญเยอะอย่างเงี้ยเราก็จะพูดกับเขาอย่างนี้ครับ
อืม อืมก็ถือว่าเป็นมุมมองอีกมุมหนึ่งนะครับคือได้ช่วยเหลือคนอื่นถือว่าได้บุญมหาศาลเลยเราคนเดียวเนี่ยแต่ได้ช่วยคนเป็นร้อยเป็นพันมีไม่กี่อาชีพนะครับที่ทำได้แบบนี้นะผมจะบอกให้นะครับพี่อ้าวขณะที่พี่เอกราชล่ะครับมีวิธีการคุยกับครอบครัวยังไงบ้างครับ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ในส่วนของผมเองแล้วเนี่ยในส่วนของผมเนี่ยครอบครัวเนี่ยไม่มีปัญหาเนื่องจากภรรยาเองก็อยู่สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครด้วยสังกัดสำนักอนามัยซึ่งเป็นหน่วยงานบริการเหมือนกันนะครับทั้งภรรยาเป็นสำนักอนามัยสามีเป็นสำนักป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเป็นงานบริการทั้งคู่ไม่ต้องเอ่ยปากเลยก็รู้ว่าเราต้องบริการประชาชนครับ
อ๋อครับ ครับผม อืมอันนี้ดีจังเลยนะครับถือว่าเป็นมุมน่ารักๆอีกนะครับแล้วก็นอกจากนี้ต้องบอกว่าตัวผมเองหลายๆคนก็มองว่าพวกพี่ๆเนี่ยเป็นฮีโร่เลยนะที่คอยดูแลทุกสุขประชาชนคอยช่วยเหลือต่างๆนานาคิดยังไงบ้างครับกับการที่หลายๆคนตั้งฉายา กับคำว่าเป็นฮีโร่ของคนกรุงครับพี่ประวิตรครับ
คำว่าฮีโร่นะ
ครับ
บางทีเราก็อยากอยากได้แหละ
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องมามองว่าเราเราถึงขั้นฮีโร่อย่างอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม ครับ
อ่าบางทีเราก็ในใจอ่ะเราก็ยินดีนะครับเราก็ ยินดีว่าคำว่าฮีโร่เราก็อยากทำให้ได้นะครับก็ในเมื่อว่าเขาเดือดร้อนเราต้องไปช่วยเขาอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็อยากให้ประชาชนเนี่ย ชื่นชมเราบ้างบางครั้งก็อาจจะมีคำตำหนิติเตียนอย่างนี้เราก็
อืม ครับ
เราก็ถือว่าเป็นคำชมมากกว่าอย่างเงี้ยครับ
อืมครับเราต้องบอกว่าอาชีพนี้ก็ต้องอาศัยกำลังใจเหมือนกันนะพี่เนาะในการทำงานนะครับแล้วด้านพี่เอกราชล่ะครับมีความรู้สึกยังไงกับคำที่เขาบอกว่าให้เป็นฮีโร่เลยนะของคนกรุงครับพี่อภิราช
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับประชาชนชาวกรุงเทพมหานครทุกท่านที่ให้คำว่าฮีโร่กับเรานะครับแต่ในส่วนตัวแล้วนะครับในการเป็นเจ้างานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของกรุงเทพมหานครเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
ผมมองว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นผู้ที่รับจ้างประชาชน
อืม
มารับความเสี่ยงนั้นนะครับเรา
ครับ
รับจ้างท่านมาองค์กรนี้ไม่มีเรา องค์กรสามารถหาคนอื่นมาทดแทนได้แต่
อืม
องค์กรนี้จะไม่สามารถอยู่ได้เลยถ้าประชาชนไม่ให้การสนับสนุนประชาชนไม่ให้การยอมรับ
ครับ
ครับตรงนี้สำคัญที่สุดครับ
โอ้โหนี่คือหัวใจสำคัญเหมือนกันนะฮะเพราะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าประชาชนเนี่ยไม่มีเรื่องของการให้เรามาบรรเทาทุกข์เราก็ไม่ได้รู้ไม่รู้ว่าจะต้องไปบรรเทาทุกข์ใครเหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่
อ่าก็เป็นข้อคิดที่ดีครับจากพี่อภิราชนะฮะแล้วก็พี่ประวิตรด้วยอ่ะสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านฝากสักนิดนึงดีกว่าเกี่ยวกับความมั่นใจต่อพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่นี้ก็ดีหรือจะอยู่นอกพื้นที่นี้แต่ก็ยังอยู่ในความดูแลของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนนิดนึงครับพี่ประวิตรครับ
ครับสารภัยเกิดได้ทุก ทุกที่และก็ทุกสารภัยนะครับแต่ว่าเราต้องดูว่าสารภัยอันนี้มันหนักไหมถ้าสมมุติว่าสามารถจัดการได้ก็เราก็ยินดีแต่ว่าถ้าสมมุติว่าสารภัยไหนที่ทำไม่ได้ก็
ครับ
ให้โทรมาครับหนึ่งเก้าเก้าเราสามารถที่จะไปช่วย
ครับ อืม
ทุกท่านนะครับประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับอันนี้เรามั่นใจว่าเราสามารถที่จะ
ครับ
บรรเทาทุกข์ให้พี่น้องประชาชนได้
ครับ
ทันท่วงทีนะครับอันนี้เรารับประกันได้
ครับก็โทรมาได้นะฮะหนึ่งเก้าเก้ามีภัยอะไรก็ตามหรือว่ามีทุกข์อะไรก็ตามอยากจะให้พี่ๆเขาลงไปช่วยเหลืออย่าลืมเบอร์นี้หนึ่งเก้าเก้านะครับพี่อภิราชครับฝากอะไรกับพี่น้องประชาชนนิดนึงครับ
ครับในส่วนของสำนักป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเรามีข้อมูลต่างๆมากมายนะครับทั้งหน้าเว็บไซต์ก็ตามหรือว่ามีแผ่นพับโปสเตอร์อะไรต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
อยากให้ประชาชนทุกท่านหรือน้องๆเนี่ยได้ศึกษานะครับเพราะว่าการลดความเสี่ยงที่ดีที่สุดนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายก็คือการเพิ่มศักยภาพ
อืม
เพิ่มความรู้นะครับถ้าประชาชนมีความรู้ด้านสาธารณภัยน้องๆมีประชาเอ่อน้องๆมีความรู้ด้านสาธารณภัย
ครับ ครับ
ทำให้สาธารณภัยลดลงได้ครับ
อืมคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกกันไปเสมอเลยนะฮะว่าการดูแลตัวเองเนี่ยให้มีความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับเป็นเรื่องใกล้ตัวที่คุณเองก็สามารถทำได้แต่ถ้าเกิดว่าบางเรื่องเนี่ยมันไกลเกินที่ตัวเองเนี่ยจะรู้จักป้องกันแล้วก็ รู้จักที่จะแก้ไขอย่าลืมครับโทรมาที่หนึ่งเก้าเก้าพี่ๆเหล่านี้ครับจากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครพร้อมลงพื้นที่ไปดูแลทุกคนอย่างแน่นอนครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่อภิราชแล้วก็พี่ประวิทย์ด้วยนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครับ
จากแยกประมาณสามสี่ร้อยเมตร